วันนี้เหตุการณ์ที่ต้องมาออฟฟิศแต่เช้า
เพราะ
หาที่ขี้
เช็คอินยังไงมันก็ต้องเช็คอินหรือเปล่า
คืออาจจะเช็คอินไปแล้วด้วย
ก่อนอื่นเลย ก่อนที่กูจะพูดใช
ไปทำเล็บมาที่เชียงใหม่ก่อน่อื่น
ที่กรุงเทพก่อนอื่นเลยนะ
ไปสักมาฉันเห็น
กูยิ่งปวดตัวปวดคอปวดอยู่อีดอกเรื่องของเรื่องก็คือก่อนอื่น
เรื่องของเรื่องรายการเจ้าสมัยก่อนเจ้ามาก
ใช่อีเฮียเอ้ย
ปังโดนกู
โดนทุกคนเลยนะ
ก่อนอื่นเราอนุโมทนาให้พระมอสก่อนที่พระมอสบวชอยู่
อ๋อสาธุ
เนาะแล้วก็สิ่งที่กูจะพูดต่อไปนี้จะได้กล่าวโทษเขาอย่างเบามือเบาปาก คืออย่างนี้อาทิตย์ที่แล้วเกิดการประชุมว่าเราจะต้องทำรายการใหม่ปีหน้าอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะทุกคนพี่โค้ดให้น้องๆคนไหนก็ได้เลยนะเข้าไปขายรายการเพื่อเสนอ
เออเลิศ เออ
กูก็มีเสนอรายการเรารายการย่อยบอลลูนก็ไปเสนอรายการที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีอันนึงที่คุณพระท่านมอสเนี่ย <laughs> เราต้องเรียกเขาว่าอะไรพระมอส
พระหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ทำ
พระเขาเสนอรายการ
อืม
ชื่อว่าโอลิมปืดมันคือการเอากีฬามาเล่นในสถานที่ที่มันลื่นๆเดี๋ยวเปิดให้ดูเช่นอันนี้ก็คือจะเป็นสระลื่นๆใหญ่ๆแล้วก็เล่นกีฬาในสระ
งั้นกูก็เล่นอันนี้ไม่ได้เพราะว่า
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จมูกมันจะล้มนะมันลื่นนะอันนี้คือความสัตย์จริง
คือความสัตย์จริงเราใส่นี่ไหมหมวกกันน็อกบล็อกจมูก
เออ
ใส่
อ่ะก็ยังมีอะไร save ให้
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนหมาที่เขาห้ามกัดป่ะถ้าใส่อย่างนั้น
นะ อ่ะ แรงมาก
มาคำเดียวเบาๆประเด็นคือการขายรายการปีนี้
มาคำเดียว อืม
มันแตกต่างไปจากทุกปีสมมุติว่าน้องเข้าไปขายยี่สิบคนใช่ปะผ่านสิบคนสิบคนที่ถูกคัดเลือกแล้วว่าผ่านอะต้องไปทำ demo มาว่าสิ่งที่ you ขายอะ
เออมันทำ
สนุกอย่างที่เล่าหรือเปล่าทำได้จริงหรือเปล่าประเด็นที่กูบอกว่าจะพูดถึงพระมอสตอนนี้ให้เบาปากเพราะว่าพระเขาฝากฝั่งบอลลูนให้ถ่าย
เพราะว่าทำ
demo โดยที่เลือกให้พวกเราเป็นตัวแสดงในโอลิมปิกนั้น
ไม่ได้ แล้วถ้ายอดวิวน้อยไม่ผ่านนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าขอพูดเรื่องหนึ่งได้ไหมคะถ้าพูดถึงเรื่องยอดวิวแล้วล่ะก็
อ่ะ เออ
ฉันไปนั่งบานาน่าโบ๊ทพัทยาบางแสนหนึ่ง
เออ
week สองแสนหกที่สองคนนี้ไปกินยำกินยำนั่งกินยำเป็นกระเทยก็ต้องกินยำยี่สิบสี่ชั่วโมงสองแสนวิว
แล้วกินยำ เมามอย
มองกระเท
เลิศอยู่นะ
ย
ทำไมกูไม่กินยำบนบานาน่าโบ๊ทไปเลยวะ
เหนื่อยทำไม
กูเสี่ยงชีวิตจะเป็นจะตายออกไปนู่น
กูก็ทรมานนะกินเผ็ดอ่ะ
อืมแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ยังไง
มีมึงไปสองคนคอมเมนต์บอกพี่แป๊กน่ารักมาก กลับมาเข้าเรื่องประเด็นก็คือ
นี่ยังไม่เข้าเรื่องอีกเหรอ
มันยาวมากชีบอลูเขาก็ไปคุยกับทีมพอป
เออ
ชีเพื่อเขาก็ทำเบิกสร้างเซตอลังการมากเดี๋ยวไปสตูแล้วก่อนไปสตูขอแวะซื้อของก่อน
อืม
ปวดหลัง
อืม
ได้จ้า
เออไป พักขอซื้อเพอร์สกินดอครับเอาสีเหลืองใช่โอเคเอาอันนี้ขวดหนึ่ง ครับ
คืออะไรอ่ะมันคืออะไร
มันเป็นสเปรย์ฉีดแก้ปวดอะเวลานั่งออฟฟิศนานๆแล้วกูต้องใช้อันนี้มันปวดหลัง
อ๋อ หนูเป็นออฟฟิศซินแล้วเหรอ
เออมันนั่งนานแล้ว วันนี้จะต้องไปเล่นลื่นๆนู่นนี่อะกูกลัวมันแบบกำเริบขอบคุณครับขอบคุณ
อ่า
เอ
ครับ
อ
ไปได้แล้วพร้อม
อ๋อ
อ่ะ
อุ๊ย
อะไร
ไปทำไปทำเสียงอันนี้ให้หน่อยหน่อยแครกแครกแครก
เอาทำเสียงกล็อกเหรอเอาใหม่ อ่ะ
คุณพี่เขามอง
ไปไปขาดถุยข้างนอกไป
คุณพี่เขามองด้วยความสายตาสงสัยว่าแบบหนู
ไปขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ และนี่คือความจริงจังของ demo ค่ะ ให้ดูว่านี่คือการถ่ายนี่แค่การถ่าย demo นะคะ
กับรายการโอลิมปิก
กติกาของโอลิมปิกก็คือจะต้องมีการแบ่งทีมออกเป็น สอง ฝั่งเท่าๆกัน ไม่ว่าแขกแต่ละเทปจะมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งเป็น สาม สาม ของวันนี้ และจะต้องแข่งทั้งหมด สาม เกม สาม รอบ
ซึ่งแต่ละเกมถ้าแพ้มีบททำโทษในแต่ละ
เออ จบหนึ่งเกม ทีมไหนแพ้จะโดนทำโทษแบบกรุบกริบ
มึงและคิดทีมที่กูคิดคือ อย่าเป็นแป๊กนนมงเพราะที่เหลือคือตัวใหญ่หมดเลยภาวะถ้าอยากเป็นสามคนนี้ขอให้สามคนนี้แยกตัวออกจากกัน
มาเริ่มจากการแบ่งทีมก่อน
กติกาสากลของเรา
โอ้น้อยออกน้อยออก
เกมที่หนึ่งค่ะคือเราเคยเห็นแต่ว่าการเดินสามขา แต่เรามีสามคนเราเป็นการเดินสี่ขา จะเป็นการเดินวนรอบบ่อนี้หนึ่งบ่อแล้วจับเวลาทีมไหนที่ทำเวลาน้อยที่สุดจะเป็นทีมที่ชนะ
โอเค
ง่ายมากเล่นทีละทีม
ส่งตัวแทนเป่ายิงฉุบค่ะว่าทีมไหนจะได้เล่นก่อน
ไปค่ะพี่ฟิล์ม
ชนะเล่นก่อนหรือแพ้เล่นก่อน
แพ้เล่นก่อน
หนึ่งสองสาม
เรามารอตรงนี้เรามารอ
ในร่มในร่มในร่ม
เราต้องเออเราเรามัดขาก่อนเรามัดขาก่อน
เอาอันนี้มัดขา เอาอันนี้มัดขา เอาอันนี้มัดขา
หนึ่งสองไปค่ะ
ไป
เออ เออ เออ
ขวาขวาตัวกับตัวก่อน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 เออ เดี๋ยวนะ
โอ้ยตีนเปื่อยแล้ว
ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักไปเออไปเฮ้ยแต่เขาไม่ล้มเลยนะมึงเขาเก่งนะ เท่าไหร่คะ
อุ้ยอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกเก็บไว้อย่าเพิ่งบอก
ฉันจะไม่ปล่อยทีมนี้แพ้หรอกค่ะ ฉันว่าฉันทำได้ดีมาก
อันนี้ไวมากไวมาก
วิฉันว่าฉันส่งตัวได้ดี
อีแบ็คเนี่ยแหละ
แล้วยุ่งกับคนศูนย์ถ่วงไม่ดีสามคน
ไม่หรือว่ามึงยกพวกกูสองคนไหม
แล้วเดินไปคนเดียว
หรือมึงให้กูเป็นผู้ป่วยไปเลย
ไม่เดี๋ยวกูเจ็บบ่า
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองไปค่ะ
ไป มาสิ ไหนพวกมึงบอกให้กู control ไงตอนเนี้ยเหมือนหนังตะลุงหมดนะอย่าเบาเบา เบาเบา
อะไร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 
พวกมึงเดินเลยพวกมึงเดินเลยกูหิ้วไปกับมึง
อย่าแตะเบาะนะคะแตะเบาะไปเริ่มใหม่นะคะ
กูว่าไม่เหมือนกีฬาสีกูว่าเหมือนการแบกหามผู้ป่วยรีบเดินเร็วๆเดี๋ยวแพ้อ่ะไปเลยไปเลยไป ไปหนึ่งสองสามไปมึงเดิน
ไม่เร็วอ่ะไม่ล้มเลยเหรอเอา
ล้มเลยสิ
อย่ากอดกันอย่ากอดน้ำตากูไหลไปหมดแล้วเหมือนเพื่อนจะเป็นลมไปนี่เราสไลด์ไปเลย
แล้วอีกนิดนึงจะลื่น
ไป
ได้แล้ว อีน้อย
ขอทราบเวลาค่ะทีมสีม่วงได้เท่าไหร่คะ
สีม่วงนะคะ โชว์โชว์หนึ่งนาที ยี่สิบเอ็ด
อุ้ยน้อย
จุดสามเจ็ดสีแดงนะคะหนึ่งนาที ยี่สิบ เจ็ด
ว้าย
จุดสามเจ็ด
พยายามอย่าลุกขึ้นเยอะค่ะเดี๋ยวมันลื่น
และบทลงโทษของทีมที่แพ้
ก็คือ
กระโดดตบห้าครั้งค่ะ
แค่เดินก็ยากแล้วนะตรงกลาง
พี่ตั้นตรงกลางไม่ค่อยมีน้ำเลยค่ะ
หนูลูกตาบอดเหรอลูก
สองสามไป
สองสาม สี่
เกม เกม และเกมที่สองนะคะเป็นเกมปาลูกบอลเดี๋ยวเราจะยืนกันคนละมุมนะคะแล้วจะมีลูกบอลให้คนละลูกทีมละหนึ่งลูกนะคะแล้วก็ปาลูกบอลใครโดนลูกบอลจากอีกฝ่ายปาจะต้องออกจากเกมแต่ถ้าปามาและรับได้ไม่ต้องออกแล้วก็หยิบลูกบอลนั้นปาคืนได้
โอเค
อ่าแล้วทีมไหนที่มีสมาชิกโดนปาจนหมดทีมก็จะแพ้ไป
โอเค
อุ้ยโชคดีมากเพราะทีมเราอะฟิล์มรับเก่งมาก
เดี๋ยวรอดูกันนะ
มันยังไงนะตรงนี้นุ่มไหมตรงนี้มันแบบเด้งดีนะ
ก็เด้งดีนะ
มือ พร้อมให้สัญญาณเลยเริ่มค่ะ
ไป บอลลูนออกบอลลูนอ่ะ
จะไปแล้วเหรอ
เหลือฟิล์มคนเดียว
จริงเหรอไม่มีใครออกเลยเหรอ
ไม่มี รอบที่หนึ่งทีมสีน้ำสีแดงชนะไป
พร้อมนะคะ ปีด
แล้วกูจะอยู่ยังไง
โอ้กูเขา มึงลบแล้วยอมแพ้ไป อ่ะสีแดงได้ไปแล้วสองแต้ม พร้อมให้สัญญาค่ะ
เร็วไปเร็วไปเร็วเขาจะไม่เสียแล้ว
ไปสู้สู้ เออ สู้ เออ เอาเลยค่ะลุมไปที่คนเดียวค่ะไป ไปคนเดียวค่ะ
โอ๊ยลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลอยู่ไหนลูกบอล
เอาโดน เอาโดนออก ทีมออก ทีมออก
เหลือบอลลูนคนเดียว
เหลือบอลลูนคนเดียว
บอลลูนระวังมาไกลบอลลูนระวัง
เย้ สรุปก็คือ
เอาอะไร
อยากกลับบ้านแล้ว
กูถามว่าเอาอะไร อยากกลับบ้าน
อ่ะสรุปว่าเกมที่สองทีมสีแดงชนะไปด้วยคะแนนสามต่อศูนย์ บทลงโทษของทีมที่ชนะไอทีมที่แพ้ก็คือซิทอัพห้าทีพร้อมซิทอัพห้าทีหนึ่งสองสาม
หนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนับให้หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่ สอง สอง
มึงโกงเลยบทลงโทษเลย
สี่
เก่งมาก
มันโกงฉันต้องเชื่อค่ะ
โอ้ยปวดเมื่อยไปหมดแล้ว
You got my temperature like a ninja
มึงเล่นไอวีดูมดูม
ดูมาจ้าเล่ดู
มาจาเลยดูมดูมดูม
ดูเด้อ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 
ดีดบอลเก่งมาก
พอแล้ว เมื่อกี้บ่นปวดใช่ไหม
ปวดเพราะว่าไปตอนเต้น
โชคดีแค่ไหนที่ฉันซื้อเพอร์สกินจอสเปรย์มา
เอ้า ไม่มีพัดนี่วันนี้ก็คือแบบไม่รอดสำหรับกล้ามเนื้อ
จะบอกให้คืออันเนี้ยเขาช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อใช่ป่ะแบบอาการปวดเมื่อยตามตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วว่าเราอะมีอาการปวดอยู่แล้วจากอาการแบบออฟฟิศซินโดรมแล้วยิ่งมากระแทกกระทันอะไรแบบนั้นมันยิ่งปวด
ซินโดรม เออ
เออฉีดให้ สามารถฉีดทะลุเสื้อผ้าได้เลยไม่เป็นคราบจ้ะคือเหมือนเวลาเรานั่งอยู่ออฟฟิศใช่ป่ะแล้วเราแบบปวดเมื่อยอย่างเงี้ยก็ฉีด
ฉีดเลย
บนเสื้อผ้าไปได้เลยอย่างนี้
เอ้ยมันไม่มีคราบอะไรเลยนะ
ใช่ไม่มีคราบหอมลองดมมีกลิ่นหอมด้วยแล้วก็เป็นขวด
ดีอ่ะ มึงก็อยู่ไกลเนาะ
ไม่ <laughs> มึงก็อยากจะดมเนาะ
เออ
เห็นนะหอม
เออ
มันพกพาง่ายแล้วก็แบบใช้สะดวกไม่เลอะมือไม่เป็นคราบ
มันรู้สึกยังไงตอนฉีดเสร็จอะ
ผู้ชมคนไหนไม่ไม่เชื่อว่าหอบสามารถมาขอดมได้นะครับ
<laughs> ตอนนี้รู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง
ตอนฉีดครั้งแรกรู้สึกว่าเย็นๆแต่สักพักก็จะเริ่มรู้สึกว่าอุ่นๆเหมือนแบบเลือดมันไหลเวียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ อเห็นไหมเพราะเพราะว่าความอุ่นของตัวสเปรย์ทำให้แบบเลือดไหลเวียน
เออ
เวลากูอยู่ออฟฟิศใช่ปะไม่ต้องรบกวนเพื่อนคือปกติเราฉีดสเปรย์เราต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไง อืม
อย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ย
ยังไง
ความเก๋เขาคือสามารถคว่ำขวดอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วคือมันก็ยังออกอยู่เนี่ยสามารถฉีดแล้วโดยแบบไม่ต้องเอื้อมเนี่ย
ไม่ต้องฝากใคร
ไม่ต้องแบบ
คุณอยู่ต้นลมค่ะ
อ๋อ
เอานะ
เป็นหายปวดไหมคะ เวลาทำงานอ่ะก็มีติดออฟฟิศไว้พวกที่เป็นออฟฟิศซินโดรมอ่ะดีมากมันช่วยแบบว่าคลายปวดคอปวดหลังปวดไหล่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบสามารถฉีดคลายปวดได้เลยระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาไปกลับไปใช้ที่ออฟฟิศของฉัน
เราเรียกนี้ว่ากลิ่นกลิ่นมันแบบกลิ่นมันดีอ่ะมันเราจะไม่โดนเราจะไม่โดนบูลลี่จากอุ้ยใครทาเอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ผ่อนคลายเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใครทาเออสไลเดอร์นี้ใครจะลง <laughs> กติกาของเกมนี้ก็คือแบ่งออกเป็นสองทีมเหมือนเดิม
ทีมเดิมนั่นแหละ
เออเราจะทำการโบลิ่งมนุษย์
อ่า
เออ
ถ้าลงอันนี้ไม่ได้ก็ให้เพื่อนใส่ไปเจอโบลิ่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นทีมไหนทำพินโบลิ่งลมมากที่สุดสามรอบบวกกันคือทุกคนจะต้องลงนะ
อ่ะ อุ้ย
อ่า
ทุกคนจะต้องเป็นคนสไลด์
เอาสลับกันอ่ะ
ใช่ฉันได้เท่าไหร่เก็บแต้มไว้เธอได้เท่าไหร่เท่าไหร่บวกกันทีมไหนเก็บพินได้มากที่สุดคือผู้ชนะอ้าวพร้อมกับเกมที่สามไปค่ะมา
มึงมันนั่งไม่ได
มัน้ก็ตรงไปไป
อ้าวหมดอด
ไหนกูดูสิ
มาลองดูสิพาสิ
หนึ่งสองสาม สาม
อุ้ยนี่ รอยตรงนี้ค่ะ
เอาใหม่คิดวิธีใหม่ไม่ก็เอาขึ้นไปด้วย
ลอยไปเลยเหรอ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไอตอนอันเนี้ยโอเค
ต้องเป็นอยู่นี่และเราอยู่นั่นแล้วมึงเตะบอลเข้ามาหนึ่งสองสามไปแป๊กสองสามไปแป๊กเอออย่างเงี้ยไอ้กูเก่งว่ะ จะหลอกไงจะหลอก มาถึงเกมโบลิ่งมนุษย์นะคะหลังจากที่ซักซ้อมอะไรกันไปใหญ่โตนะคะเราได้ทำการเปลี่ยนกติกาใหม่เป็นการให้เพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วผลักเขาออกไปให้โดนลูกบอลแล้วเขาเตะลูกบอลไปให้โดนพินโบลิ่ง
เออ
พร้อมค่ะรอบที่หนึ่งของทีมสีแดง
เอาละค่ะทีมสีแดงได้เริ่มแล้วนะคะ
เอาจริงเลยค่ะ
เอาจริงแล้วนะ
ไปค่ะเกมที่หนึ่งนะคะ
ให้สัญญาณ
ดูนะคะว่าทีมสีแดงจะ
ค่ะ
ทำคะแนนได้แค่ไหนนะคะพร้อมนะคะ
ได้
ไม่มาเหรอเท่าไหร่อ่ะ
สามมีโอกาสอีกสองตานะคะ
ต่อไปตัวแทนทีมสีม่วงค่ะ
ทำยังไงเลยนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเพื่อนนะคะ
หนึ่งสองสามไป
ผักไม่ถึง
หนึ่งสองสาม การที่ว่ามึงเห็นกูไม่ได้มันคือการบูลลี่กูอย่างนึงนะ หนึ่งสองสาม สองสาม สองสาม
เก่งมาก
มาบอลลูน
มา
อ่านี้ให้มองลองดันคนเดียวก่อนนะคะหนึ่งสองสาม บอลลูนผลักมองทำไม
ไม่ได้ท
หนึ่งสองสาม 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 ไป ไป แปดเป็นยี่สิบเอ็ดค่ะ
ต้องให้หมด
หนูก็ได้แค่ยี่สิบลูก หนึ่งสองไป ไป ไปข้ามค่ะ อ่าสรุปคะแนนนะคะทีมสีแดงได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนและทีมสีม่วงได้ยี่สิบคะแนน เกมสุดท้ายนะคะแพ้จะต้องวิดพื้นห้าทีค่ะ
พลทหาร ถ้าเตรียม เอาขาขึ้นพลทหารพลทหารบอลลูน
ปฏิบัติ
หนึ่ง สองออกชิดพื้นออกชิดพื้น สาม
สามค่ะสี่ฟิล์ม
ไม่พร้อมกัน
เขาให้เอาไหลลงไม่ใช่อีนี่เอาก้นลงใหญ่
หนูกางเกงมากินตูดลูก
ห้าเออเออเออ
มีมอบรางวัลสำหรับทีมที่ชนะ มีรางวัลด้วยพี่ตั้นรางวัล
อันนี้ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเซอร์ไพรส์ของรางวัลจากทีมที่ชนะได้อะไรอ่ะว้าว ขอบคุณค่ะ ก่อนปิดรายการนะคะเราจะทำการถ่ายเซลฟี่ โดยที่มีเวลาสิบวิให้เราวิ่งเข้าไปที่กล้องนั้น
ได้ค่ะ
รูปนี้จะถูกตั้งเป็นโปรไฟล์หลังจากเทปนี้นะคะหนึ่งสัปดาห์ทั้ง Facebook Instagram สาม สอง หนึ่งไป
โมเขาให้ถ่ายกล้องมือถือ
กินโกโปรเข้าไปแล้ว
แล้วเขาให้อยู่เฉยๆมึงตั้งไว้บนขอบเลย
อีกทีนึง กล้องต้องอยู่ที่เดิม
สามสองไป สำหรับใครนะคะที่อยากให้รายการนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
อย่าเลยค่ะ
คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะแล้วอยากให้ใครมาเป็นผู้แข่งขันในรายการโอลิมปืดบ้างคอมเมนต์มาเลยนะคะถ้ารายการนี้พระมอสถูกนำไปเสนอแล้วได้ทำจริงนะคะมันจะเกิดขึ้นไม่ไม่ใน Badofficial ก็ใน Good Day ค่ะเพราะในเกษตรสำราญน่าจะ
อ่า
หนักให้หมด
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่าถ้ากลางปีหน้ายังไม่เห็นอย่าทักมานะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายรายการที่จะเกิดขึ้นในการทำ The Demo นะคะเดี๋ยวลองติดตามกันไปเรื่อยๆชอบรายการไหนก็โหวตให้รายการไหนได้ทำจริงนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ